สวัสดีครับพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้ อยู่กับโนโน โนโน <laughs> อือใหญ่แห้งเนาะโนโนนี่ ปวดตุปุเลยนะครับ เออ เหมือนควานปีดมาก เหมือนสมปีดนะครับ อันนี้ เจเจลำพูน เจลำพูนอ้วนอ้วนมากเลยนะครับ ผมว่าท้องนะครับแม่ ดูแล้ว นมใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับท้องแน่นอนครับ พี่บัวพี่บัว
ตั้งอยู่บ้านเลยสิ
เอออยู่บ้าน โอ้ไปมันบ่มีคนซอยขี้เนาะ เออ ฮะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างทุกวันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ สบายครับสบายครับ
ไปช่วยเลี้ยงช้างผมหน่อย
สบายดีครับสบาย
<laughs> สบายดีใช่ไหม เออพี่บัว โตขึ้นเยอะเลยเนาะใหญ่แห้งเลย เท่าพี่ชื่นแล้วมั้งนี่ซ้ำกันหรอปะ นี่ บัวงายาวมาก วัดได้จากเส้นหัว งากวงดีปะ อืม นักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารอยู่เรื่อยนะครับอยู่หมู่บ้านช้าง อู้ลำพูน ไผ่ไผ่บุญเนี่ยหัวไผ่บุญนมนมขึ้นบ่ อ๋อม่านแม่เดียวนี่แหละเนาะ อันนี้ท้องนะท้องแน่นอนครับ พี่นาถามว่าไปดูให้หน่อยท้องไหมท้องครับผม นมนมใหญ่ขึ้นเยอะแล้วการันตีโดยควานหัว นี่ควาน ควานหัวประสบการณ์เยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นท้องยัง
ท้องท้องยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้ เอออันนี้ท้องเริ่มขึ้นแล้ว ครับ
ใหญ่มาก
อีกหน่อยลูกก็จะถีบ
นี่ก็จะคลอดกันมีเตรียมการแล้ว
อันนี้ควาน อันนี้ควานท้อง no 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 เตะไว้ขนาด เนอะเนอะนะครับ วันนี้มามาสี่เชือก อืม ไปกับพี่บัวโชว์ท่ายากแล้ว วันนี้นะแวะมาลง ลงชื่องานวันเกิดนะครับ ของแม่อรดานะครับผมบุญซุ้ง
ก็สร้างมันเลย
ฮะ สร้างนะ เอาเอาเอามาเดี๋ยวว่าทุกคนพอก็สร้างหลายดิห้าห้าร้อยเสือกดิ ห้าสิบอ่ะ
ที่บุก
อ๋อ ห้าสิบหกสิบเชือกนะมาลงชื่อไว้นะครับ นี่โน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  ตั้งตาเป็น <laughs> ตั้งตาเป็น
เออ เออ
ไปหามากมีไหม ได้หูดังอู้ ได้หูดัง เลยเนาะ มันสามปีกว่าแล้วเนาะที่เขาซี
สามปีสี่
โอ้ อ้วนตึ๊บเลยนะครับ อยู่ดีกินดี <laughs> ดูชายบัวนะดูชายบัวปีนออก อืม เออเนี่ย เออ เทลำพูนนะครับ เอาลำพูนเอา เอา อ้วนตึ๊บเลยนะแม่ท้องแน่นอนนะครับท้อง ชุมเขียวจะมีทายาทแล้วนะครับ เห็นควานบอกว่าจะท้องปีกว่า ประมาณนั้นแหละครับประมาณปีกว่า น่าจะได้ ดูบัว บัวบาน <laughs> จะปีนนะครับปีน ฮะ นี่นะครับมามาแอบดูช้างงายาว นี่พลายนกแลนะครับ จะมาหาต้นกล้วยเขานะครับ จะมาขอต้นกล้วยเขาไปปลูกอันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ ก็เลยมาดูช้าง เฮ้ย โอ้งายาวมากครับชนกันด้วย เออเต้นเอาเอาเต้นเอา เอาเต้นเอาเออเอา เอาเต้นเอา <laughs> จะเดินเดิน โยนหญ้าใส่หรือเปล่านะครับ <laughs> เจ้าของไม่อยู่นะครับ ไปใส่เบิร์ดโน่ อันนี้ชื่อ พวงทองนะครับ เป็นสาวแล้วนะครับไม่เห็นนานมาก อายุก็ สิบกว่าปีน่าจะได้นะครับสิบเอ็ด สิบสองน่าจะได้ นี่ นี่อีกเชือกหนึ่ง พลายดากี้นะครับ ชื่อน่ารักมากครับพลายดากี้ งาหักข้างหนึ่งนะครับ แต่งายาวมากงาเหมือนพ่อเขา ครับ พ่อนกแลนะครับ เป็นน่าอยู่มากนะครับร่มรื่นนะครับผม เขาปลูกกล้วยปลูก นะครับ ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูก ผลไม้นะครับ ในรอบรอบบ้านเลยนะครับคืออยากกินอะไรก็ได้กิน อันนี้เป็นช้างที่อยู่ในโครงการนะครับแม่ เฮ้ย เฮ้ย จะมา ขอกล้วยเขาไปปลูกด้วยนะครับ <laughs> นี่เขาทำใส่เรานะแม่ รู้ว่าไม่ใช่ควาน อันนี้เป็นซุ้ม ซุ้มพลายนกแลนะครับเป็นพี่ชายของ พลายพรชัยนะครับ <laughs> เป็นเป็นซุ้มพี่ชายควานเมนะครับ รู้จักกันนะครับ ดูใคร ดากี้ กี่เสียง โอ้ไม่อยู่ใกล้ดีกว่านะครับโอ้ นี่ มีเลี้ยงไก่เลี้ยงกาด้วย อยู่แบบพอเพียงนะครับ บรรยากาศน่าอยู่มาก นะ ล้อมรอบด้วยต้นไม้เห็นว่าปลูกลำไย ปลูกทุเรียนนะครับแต่ทุเรียนไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าครับแต่ นะขนุนนะครับขนุนลูกดกมาก ขนุนนะครับ ตกใจยังไกล มีขนุนนะครับ มะม่วงก็ได้กินแล้ว นี่สาว สาวดีสวย สวย สวย เป็นช้างครอบครัวอีก ครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยง อยู่แบบ ช้างครอบครัวนะครับ เป็นพ่อลูกเขานะครับอยู่กันเป็นครอบครัวอันนี้เป็นแม่ นะครับ แม่ชื่อว่าพังติ๊ก กัดสะเมาบ่ เห็นรถมือมันเคย นี่พังติ๊ก อืม มันเคย มารับแขกนะ ติ๊กดิสวย ติ๊กอย่าโยนดินติ๊ก ติ๊กอย่าติ๊ก ติ๊กอย่าโยนดินติ๊ก วันนี้ก็เลยจะไม่ได้ต้นกล้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าไม่เจอเขา ครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อุ้ยมะม่วงเยอะมากเลยครับผม นี่นะ